สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแกะพัสดุร้าน Slime_Toy นะคะ ซึ่งเราจะมารีวิวสไลม์จากร้านนี้นั่นเอง ซึ่งเขาจะเราจะส่งแบบ อี เอ็ม เอส นะ ราคา หกสิบเจ็ด บาท เขาเพิ่งส่งให้เราเมื่อวาน แต่คือเราได้ของวันนี้แล้วอะคือเร็วมากๆเลย โอเค เดี๋ยวไปดูตอนแกะกันเลยค่ะ ตอนแกะกันเย่แกะตรงนี้ออกก่อน แล้วก็ตรงนี้ โอเค เอาเสร็จแล้วก็ อ่า อันนี้ อุ้ย แกะไม่เป็นอะ ตื่นเต้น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  ว้าว โอเคค่ะ ตอนนี้เราแกะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดดูไปพร้อมกันเลย เย้ นะคะ ดูเขาห่อให้อย่างดีเลยนะ อืม นี่ นี่เป็นสไลม์นะคะ ซึ่งมีสไลม์สีทองกับอันนี้อะไรไม่รู้ เพราะเราสั่งไปเราก็ไม่รู้ว่ามันคือเนื้ออะไรนะคะ แล้วก็นี่สีเงิน แล้วก็ดำมุกนะคะ โอเค แล้วก็สั่ง อันนี้เป็นน้ำยาไว้แบบถ้ามันติดมือให้ใส่ลงไปเนาะ แล้วก็อันนี้เป็น น่าจะเป็นหัวเชื้อมุกนะ แล้วก็อันนี้เป็นสีกากกลิ่นนะคะ ซึ่งเราสั่งมา โอเคค่ะ นี่คือของทั้งหมดที่เราสั่งมานะ ส่วนอันนี้เป็นของแถมค่ะ เป็นสมุดน่ารักมากเลย เป็นสมุดเปล่าให้เราไว้เขียนเอาเองนะคะ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาเอ่อเล่นเจ้าสไลม์ให้ดูกันนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย